มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก อัจฉริยะปฏิวัติโลกออนไลน์ ทุกวันนี้จำนวนผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียที่ทรงพลังที่สุดในโลกอย่าง Facebook มีผู้ใช้งานรวมกันมากกว่า สองพัน ล้านคน ซึ่งพอๆกับประชากรประเทศจีนและอินเดียรวมกัน ไม่ว่าเราจะมองเขาในฐานะเจ้าของ tech company ยักษ์ใหญ่ ผู้เปลี่ยนโฉมโลกไอทีไปตลอดกาล หรือเป็นเพียงเด็กหนุ่มวายร้ายในหนังเรื่อง The Social Network beartai BUZZ ขอนำทุกท่านไปค้นพบกับเรื่องราวทุกด้านทุกมุมของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ชายหนุ่มที่คนทั้งโลกมองเขาเป็นทั้งอัจฉริยะผู้พลิกโลกด้วย Facebook และวายร้ายแห่งโลกไอที ณ เมืองดอบส์เฟอร์รี่นิวยอร์กในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เด็กชายมาร์ค เอลเลียต ซักเกอร์เบิร์ก บุตรชายของพ่อผู้เป็นหมอฟัน และแม่ผู้เป็นจิตแพทย์ได้กำเนิดขึ้นมา เขาเติบโตในครอบครัวชาวยิวปฏิรูป มาร์คในวัยเด็กมีความฉลาดด้านสติปัญญา อย่างที่เรียกได้ว่าเป็นเด็กเนิร์ด เขาฉายแววฉลาดโดดเด่นในโรงเรียนมาตั้งแต่เด็ก และยิ่งฉายแววมากขึ้น เมื่อเขาได้มีโอกาสย้ายไปเข้าโรงเรียนประจำฟิลิปเอ็กเซเตอร์ ที่นั่นเขาเหมารางวัลด้านวิชาการ ทั้งคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ และดนตรีคลาสสิก ในใบสมัครเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย เขาได้ระบุไว้ว่าเขามีทักษะภาษามากมาย ทั้งฝรั่งเศส ฮิบรู ลาติน กรีกโบราณ และยังเป็นกัปตันทีมฟันดาบของโรงเรียนอีกด้วย นอกจากนั้นแล้วในช่วงมัธยมต้น เขาเริ่มใช้แววความเป็นอัจฉริยะในด้านเทคโนโลยี โดยคุณพ่อของเขาเป็นผู้เริ่มต้นสอนการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานบนเครื่องคอมพิวเตอร์อาตาริ และยังจ้างเดวิดนิวแมน นักเขียนซอฟต์แวร์ระดับท็อปเพื่อสอนการเขียนโปรแกรมให้กับลูกชายโดยเฉพาะ ในขณะที่เด็กคนอื่นใช้คอมพิวเตอร์เล่นเกม มาร์กกลับฉายแววอัจฉริยะด้วยการสร้างเกมง่ายๆ จากภาพวาดที่เพื่อนๆของเขาวาดตอนที่อายุได้เพียง สิบสอง ปี และยังสามารถเข้าไปเรียนเขียนโปรแกรมที่ Mercy College ได้ตั้งแต่มัธยมปลาย ในขณะที่เพื่อนๆร่วมชั้นของเขามีแต่คนที่จบปริญญาตรี จนเขาสามารถเขียนโปรแกรมแชทที่มีชื่อว่า zucknet เพื่อให้พ่อของเขาสามารถพิมพ์ข้อความสื่อสารจากบ้าน และที่คลินิกทันตกรรมได้ทันที ไม่ต่างอะไรกับโปรแกรมแชทที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเลย จุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของเขาเริ่มต้นเมื่อปี สองพันสอง เมื่อเขาได้มีโอกาสเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาได้พบความจริงว่าแม้เขาเองจะเป็นเซียนด้านคอมพิวเตอร์ แต่ด้วยการแข่งขันระดับสูง โปรแกรมแรกที่เขาเขียนอย่าง CourseMat ที่ช่วยในการเรียนและตั้งกลุ่มติวในมหาวิทยาลัย กลับไม่ได้ทำให้เขาโดดเด่นอะไรมากนัก แต่และในค่ำคืนหนึ่ง ในเดือนตุลาคมปี สองพันสาม มาร์คที่เพิ่งอกหักจากสาวที่ชื่อเจสสิก้า ได้เริ่มต้นเขียนโปรแกรมที่ชื่อว่า facemash ทั้งๆที่เขายังคงเมาจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ในคราวแรกเขาขุดภาพนักศึกษาที่หน้าตาไม่ดีในเว็บทะเบียนมหาวิทยาลัยเพื่อให้คนมาโหวต แต่ต่อมาเขาคิดไอเดียให้คนเข้ามาโหวตภาพของนักศึกษาที่ถูกสุ่มจับคู่กันจากยอดผู้ใช้ครั้งแรก สี่ร้อยห้าสิบ คน และจำนวนคนเข้าชมเว็บไซต์กว่า สองหมื่นสองพัน ครั้ง นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้เริ่มมองเห็นอะไรบางอย่าง ที่กำลังกลายเป็นปรากฏการณ์ในอนาคต แม้สิ่งนี้จะทำให้ผู้คนบางส่วนไม่พอใจที่ถูกละเมิดสิทธิส่วนตัว แต่มันก็เย้ายวนมากพอให้รุ่นพี่ที่ฮาร์วาร์ดอย่างแคเมรอนและไทเลอร์วิงเคิลวอสพี่น้องฝาแฝดนักธุรกิจหัวใสที่อยากดึงมาร์คเข้าไปร่วมโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Connect You ฝาแฝดวิงเคิลวอสต้องการให้มาร์คมาช่วยเขียนโค้ดระบบเว็บไซต์ที่จะเป็นศูนย์รวมของชาวฮาร์วาร์ดที่มีฟีเจอร์การติวหนังสือและนัดเดท จนในที่สุดทั้งคู่ก็โดนหักหลัง เมื่อมาร์คตัดสินใจถอนตัวจากโปรเจกต์และหันไปพัฒนาเว็บไซต์ the facebook dot com ที่เขาได้ชื่อจาก The Photo Address Book หรือหนังสือรุ่นตอนที่เขาเรียนจบมัธยมใน Phillips Exeter Academy ที่มีฟีเจอร์แทบจะไม่แตกต่างจาก Connect You เลย แถมยังมีระบบที่ผู้ใช้สามารถเพิ่มข้อมูล และแชร์เรื่องราวต่างๆเข้าไปได้เองอีกต่างหาก หลังจากที่ the facebook dot com เปิดตัวในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ในปี สองพันสี่ เขาได้เอดูโด เซเวริน เพื่อนร่วมมหาวิทยาลัย มาช่วยหาทุนประเดิมให้ สองหมื่น เหรียญ และยังแนะนำให้มาร์คได้รู้จักกับชอน พาร์เกอร์ ผู้สร้างเว็บแจกเพลงฟรี Napster ผู้ออกปากชวนมาร์คให้ไปทำงานที่ซิลิคอนวัลเลย์ มาร์คจึงตัดสินใจ drop เรียน เพื่อหวังจะสานต่อโปรเจกต์ให้กลายเป็นธุรกิจต่อไป facebook dot com หรือ the facebook dot com เดิม ได้ทุนก้อนแรกจากปีเตอร์ทิวผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ PayPal จำนวน ห้าแสน เหรียญ เซเวริน จึงทำการระงับบัญชีธนาคารของ Facebook ก่อนที่มาร์คจะทำการโอนทรัพย์สินทั้งหมดในบริษัทไปตั้งยังที่ทำการใหม่ณเมืองเดลาแวร์ โดยที่ไม่มีชื่อของเซเวรินในฐานะผู้ถือหุ้นอีกต่อไป ในปี สองพันเจ็ด หลัง Facebook ออนไลน์มาได้ สาม ปี ฝาแฝดวิงเคิลวอสและเซเวรินคู่ปรับเก่าก็ตามมาฟ้องร้องมาร์คจนในที่สุดเขาก็จำต้องชดใช้ค่าเสียหาย โดยฝาแฝดวิงเคิลวอสได้หุ้นจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านหุ้นและเงินสด ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ส่วนเซเวรินก็ได้รับเครดิตในฐานะผู้ก่อตั้งร่วมของ Facebook เมื่อ Facebook กลายเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่ปรากฏการเปลี่ยนโฉมด้านการสื่อสารของโลก Facebook และ Mark Zuckerberg ต้องเดือดร้อนจากการถูกฟ้องอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นในปี สองพันสิบ ทางด้านปากีสถานได้ร้องต่อตำรวจสากลให้เข้าจับกุมมาร์คในข้อหาหมิ่นศาสดามูฮัมหมัดที่ชาวมุสลิมนับถือ ที่เกิดจากแคมเปญที่มีหญิงลึกลับชาวเยอรมันได้เชิญชวนให้วาดภาพมูฮัมหมัดจนนำไปสู่การบล็อก Facebook ในปากีสถานจนกว่า Facebook จะยอมปลดแคมเปญการประกวดนี้ลง ปี สองพันสิบแปด มาร์คได้เข้าแถลงต่อทางการกรณีการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเกี่ยวโยงกับกรณีการรั่วไหลของข้อมูล Facebook Cambridge Analytica ที่กระทบต่อความเชื่อมั่น โดยมาร์คได้ปฏิเสธในการยื่นหลักฐานเพิ่มเติมต่อคณะกรรมการสภาที่ประเทศอังกฤษ ล่าสุด หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ คณะกรรมการวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาได้ออกหมายเรียก ซี อี โอ บริษัทโซเชียลมีเดีย สาม บริษัท เพื่อให้การเป็นพยานหนุนกฎหมายการสื่อสารมาตรา สองร้อยสามสิบ ที่ใช้คุ้มครองแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของผู้ใช้งาน หากโลกมุมหนึ่งมองเขาเป็นดังผู้ร้าย มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็มีอีกมุมหนึ่งที่เราหลายคนยังไม่เคยรู้ นั่นก็คือในปี สองพันสิบ เขาได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้เปิดเผยจำนวนให้กับ Diaspora เว็บเซิร์ฟเวอร์ Open Source ที่มุ่งให้บริการด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กและบริจาคเงิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญให้แก่โรงเรียนเอกชน New York Public Schools เพื่อก่อตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษาด้านธุรกิจสตาร์ทอัพรวมถึงการที่เขาและภรรยา priscilla chan ได้เซ็นโอนหุ้น Facebook เข้ากองทุนมูลนิธิชานซักเกอร์เบิร์ก Initiative เพื่อสนับสนุนทุนการวิจัยด้านการศึกษาและด้านสุขภาพในปี สองพันสิบห้า ซึ่งแม้หลายๆคนจะมองว่าเขาบริจาคเงินเพื่อการกลบเกลื่อนเรื่องราวร้ายๆของเขาที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง The Social Network ก็ตาม
I am honored to be here with you today because, let's face it,
ไม่ว่าคุณจะมองชายวัย
you accomplished something I
สามสิบหกปีอย่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเป็นดั่งเจ้าพ่อแห่งโลกการสื่อสารยุคใหม่ หรือจะมองว่าเขาเป็นดั่งวายร้ายที่มุ่งเอาแต่จะปีนภูเขาแห่งความสำเร็จก็คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่า ไม่ว่าใครก็ต้องใช้ Facebook กันทั้งนั้น แม้ว่าตอนที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ตาม นี่คือเรื่องราวของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กอัจฉริยะปฏิวัติโลกออนไลน์ ถ้าคุณอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวบุคคลสำคัญของโลกยุคปัจจุบันคนไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอได้รับความขอบคุณจาก beartai BUZZ
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริงๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตาม beartai เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ